สวัสดีครับ ร้าน Fix Camera ปกติของเราก็จะรับซ่อมกล้องทั่วๆไป แต่วันนี้สิ่งที่รีวิวกับไม่ใช่กล้องซะแล้วเป็น ตัวนี้ครับ เห็นตามกล่องก็บอกอยู่แล้ว digital multimeter มันก็เป็นเครื่องมือที่ใช้ในการซ่อมกล้องของผมนะครับ แล้วก็เป็นงานซ่อมทุกอย่างช่างทุกประเภทใช้มัลติมิเตอร์ทั้งนั้นเลย ของยี่ห้อ habotest รุ่น ht118A habotest นี่ก็เป็นแบรนด์จีนที่เขามีโรงงานของตัวเอง รับจ้างทำ OEM ให้กับยี่ห้ออื่นๆ เยอะแยะเลย สั่งมาอีกตัวหนึ่งเพราะว่า meter ต้องใช้เยอะนะครับ บางจังหวะต้องใช้มากกว่า 1 ตัว เปิดกล่องมานะครับ ก็จะพบกับคู่มือชัดเจนดี มีภาษาอังกฤษ แล้วก็มาตรฐานนะฮะ เพราะว่าเขาส่งขายทั่วโลกเหมือนกัน meter สมัยนี้ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเหมือนสมัยก่อนละ ซีรีส์ 118 เนี่ยจะมี 118A 118C ด้วย ถ้า 118A จะเป็นตัวท็อปที่สุดของซีรีส์ 118 นี่แล้ว จะเป็นแบบเลือกโหมดการวัดเองแต่ว่าเขาจะเลือกย่านให้ เราไม่ต้องมาเลือกย่านเอง ตัว meter มีเคสซิลิโคนอย่างนี้นะฮะ ดูเหมือนใหญ่ เพราะว่ามันมีเคสซิลิโคน สีดำตัวนี้หุ้มมา เขามี2สี สีแดงกับสีดำ แต่อันนี้ ผมไม่ได้มีเวลาที่จะเลือกแล้วก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร ในกล่องก็จะมี สายวัดหรือสาย probe ดำแดง คุณภาพโอเคอยู่ Temperature probe คือสายวัดอุณหภูมิอีก เส้นหนึ่ง แล้วก็มีแบตเตอรี่แบบคุณภาพ พอใช้เป็นการทดสอบเครื่องได้แต่อย่าใส่ทิ้งไว้ในเครื่องนะครับ แบตพวกนี้ คุณภาพมันไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับ หาอัลคาไลน์ยี่ห้อดีๆ ใส่ดีกว่า เก็บกล่องก่อนนะ ตัวเครื่องไม่เล็กนะฮะ ถ้าใครที่จะหามัลติมิเตอร์ขนาดเล็กๆกระทัดรัด เอาไว้ใช้เนี่ยบอกได้เลยว่าไม่เล็กใหญ่แบบ full size เลย มีเคสซิลิโคนหุ้มมาให้เสร็จเรียบร้อย แต่ว่าเวลาเปลี่ยนถ่านเปลี่ยนแบตเตอรี่เนี่ยไม่ต้องเอาเคสออกก็ได้ ใส่ได้เลย เคสเขาก็ออกแบบมาให้มีตัวจับเก็บสาย probe อะไรเรียบร้อยเลย เก็บอย่างเงี้ยนะครับ สองฝั่ง อันนี้ก็คือเป็นฟังก์ชันเล็กๆของเคสที่เขามีมาให้ เวลาเราจะเอาไปไหนก็ไม่ต้อง เกะกะ สาย probe นี่ ถอดได้สำหรับวัด ทั่วๆไปนะ ต้องการเอาตรงนี้ไปแตะอะไรก็ได้ แต่ถ้าเกิด จิ้มในวงจรที่ต้องการป้องกันไปการช็อตการ ใกล้กันของขาอุปกรณ์เนี่ยแล้วก็ใส่ปลอกตัวนี้กันเอาไว้ก็ได้ อันนี้เป็นเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิ เพราะตัวนี้มีฟังก์ชันวัด อุณหภูมิด้วย เดี๋ยวเรามาลองดูตัวเครื่องเวลาเราไม่ได้ใส่เคส มันถอดยากไหมเนี่ย ถอดยากเหมือนกันนะ แต่ใส่ไว้ก็ดีนะฮะเผื่อมันตกมาอะไร เพราะว่ามิเตอร์บางทีมันตกบ่อยเหมือนกันถอดเคสออกแล้วก็จะเห็นว่าเล็กลงได้พอสมควรเลย ขอเอาเคสออกไว้ก่อน เวลาใส่แบตเตอรี่ก็ต้องเปิด ขาตั้งขึ้นมาอย่างนี้ ข้างหลังนี้มี serial number ด้วยนะฮะ เปิดตรงนี้ขึ้นมาแล้วก็ใช้ไขควง 4 แฉกขันน็อตตัวเดียวเอง ถอดมาได้ทั้งฝาอย่างนี้เลยนะฮะ ทั้งขาตั้งทั้งฝาเลย รุ่นนี้ดีตรงที่ว่าใช้แบตเตอรี่ขนาด AA 2 ก้อนหาง่าย เดี๋ยวผมคงใช้แบตดีๆไปเลยนะ คงไม่ใช้ของเขาละ ก็ใช้อย่างนี้ดีกว่า มั่นใจหน่อยว่าน้ำกรดไม่ไหลมาทำลาย ข้าวของเสียหาย ตามขั้วเขานะครับ บวกลบมันเป็นการต่ออนุกรมกัน ไม่มีอะไรพิเศษเลย ก่อนจะปิดฝาลองเปิดเครื่อง test ดูก่อน โอ้ เปิดมาจอใหญ่สวยงามมีไฟเขียวขึ้นมาแล้วก็มีเสียงสตาร์ทเร็วนะครับ ติดเร็ว มีไฟ standby พร้อมเราก็ปิดฝาแบตเตอรี่ได้เลย น็อตเป็นเหล็กแล้วก็เกลียวข้างในเป็นทองเหลืองนะ เพราะฉะนั้นเวลาใส่ระวังอย่าให้ปีนเกลียวเพราะเดี๋ยว ไอ้เกลียวทองเหลืองข้างในมันเสียแล้วจะงานเข้า มีไฟ LED ดวงด้วย ตรงนี้เป็น NCV Non Contact Voltage นะครับ ก็คือใช้เช็คว่าสายไฟตรงหรือปลั๊กไฟมีไฟไม่มีไฟโดยที่ non contact ไม่ต้องไปสัมผัสไปแตะเลยแค่เอาไปเจาะใกล้ๆฟังก์ชันหนึ่งของมัลติมิเตอร์ยุคนี้เลย เวลาเรา off ก็ปิดตรงนี้ เราไม่ off เราลืมไว้ เดี๋ยวมันก็มี auto off ให้เหมือนกัน auto power off ถ้าไม่มีการใช้งานอะไรเลยเนี่ย 15 นาทีเขาจะปิดไปเอง น้ำหนักถือว่าเยอะไหม เดี๋ยวลองชั่งดูนะฮะเดี๋ยว ใส่ลงไปเคสตัวมิเตอร์ แล้วก็สายวัด สาย probe น้ำหนัก 449 กรัม ครึ่งกิโลเกือบครึ่งกิโลเนาะ คงไม่ใช่เป็นอุปกรณ์แนวแนว portable ละ มันออกค่อนข้างจะใช้งานเป็นเรื่องเป็นราวไปละ สเปคเขาเนี่ยเป็น True RMS ด้วยนะครับ แล้วก็มีสเปคอยู่ตามคู่มืออันนี้ด้วย Main Feature เขาจะติดไว้ตรงนี้อยู่แล้วนะครับNCV Live ก็คือวัดปลั๊กไฟหรือว่าอะไรต่ออะไรที่เราสงสัยนะว่ามีไฟหรือเปล่า มันจะวัดแบบ Live เลยคือแบบ Real Time ให้เลยว่ามีไฟไหมไม่มีมีไหม เป็น True RMS นะครับ วัดอุปกรณ์ที่เป็น Modify Sine Wave พวกอะไรพวกนี้ก็จะให้ความเที่ยงตรงกว่าที่ไม่ใช่ True RMS ทางด้าน Max Voltage เนี่ย ทางด้านกระแสสลับ วัดได้ถึง 750 โวลต์ กระแสตรงวัดได้ถึง 1,000 โวลต์ ก็ดีเหมือนกัน นะครับ แล้วทางด้านกระแสเนี่ย วัดได้สูงสุดถึง 10 แอมป์ ที่ 250 โวลต์ ที่ช่องมิลลิแอมป์เนี่ยวัดได้สูงสุด 600 มิลลิแอมป์ถ้ากระแสสูงกว่านี้ก็ย้ายไปเสียบที่ช่องนี้ พอเปิดสวิตช์มา ย่านเฮิร์ตซ์ เขาจะมีไฟบอกตรงนี้เห็นไหมไฟเขียว กระพริบแวบๆหมายถึงว่าถ้าวัดในย่านนี้ ย่านโวลต์นะโวลต์ AC หรือ DC ก็ได้ จะมีทั้งสัญลักษณ์รูปกระแสสลับและกระแสตรงเห็นไหมครับตรงนี้ เขาให้เราเสียบสายคู่นี้ ถ้ามิลลิโวลต์ก็เสียบคู่นี้เหมือนกัน วัดมิลลิโวลต์กระพริบตรงนี้เหมือนกัน นอกจากวัดโวลต์แล้วยังบอกเฮิร์ตซ์ด้วยนะครับ ต่อมาวัดเฮิร์ตซ์อย่างเดียวเฮิร์ตซ์กับเปอร์เซ็นต์ ก็คู่นี้เหมือนเดิมพอโอห์มเป็นคู่นี้วัดโอห์มวัดไดโอดวัด buzzer buzzer คือวัดความต่อเนื่อง วัดว่าสายขาดสายต่ออะไรพวกนี้นะครับวัด capacitor วัดเป็นนาโนฟารัดไมโครฟารัดอะไรพวกนี้ก็ตรงนี้ พอมาเป็นกระแส เขาเปลี่ยนมาให้เราเสียบ meter คู่นี้เลย อันนี้คือไมโครแอม พอมิลลิแอมก็คู่นี้เหมือนกันเห็นไหม พอเป็น แอมเขาย้ายมาคู่นี้แล้ว ถ้า NCV Live ไม่ขึ้นใช้ตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดขึ้นตัว L มาเนี่ยแสดงว่ามีแถวแถวเนี้ยมีกระแสไฟแต่ว่า low นะไม่สูงมาก แต่ถ้าเกิดเราเข้าไปใกล้ๆปลั๊กไฟมันจะขึ้นเป็นตัว S แล้วก็ตรงนี้ไฟตรงนี้เปลี่ยนเป็นสีแดง ถ้าเวลาเราอยู่ในที่มืดๆในที่แสงน้อยๆ มองจอลำบากเราก็เปิดตัวนี้ช่วย หรือถ้ากดค้างไว้ ไฟ LED ข้างหลังนี่ก็จะติดส่องสว่างเล็กๆน้อยๆได้นะบางทีไปไล่หาสาย ในวงจรในอะไรนิดๆหน่อยๆเราไม่ทันได้หยิบไฟฉายแล้วก็กดตรงนี้ค้างไว้ มันก็จะเปิดไฟฉาย LED 1 ดวงให้สว่างพอประมาณครับ ในที่มืดๆนี้ก็เห็นชัดเจนเลย คราวนี้เราเริ่มต้นทดลองใช้งานฟังก์ชันในย่านต่างๆ ก่อนอื่นก็เตรียมสาย probe ที่เขาแถมมาให้ก่อน รองรับกระแสได้ถึงตั้ง 10 แอมป์ voltage ก็รองรับตั้ง 1 กิโลโวลต์ ตัวนี้เขาจะมีจุกอุดมาให้ก่อนนะฮะ ป้องกันสนิม ป้องกัน ออกไซด์ขี้ฝุ่นอะไรเข้า ถอดตัวนี้แยกเก็บไว้ก่อน เผื่อเราไม่ใช้เราก็เอาไว้ ปิดคืนเข้าไปได้ทีหลัง เดี๋ยวสายโพบเรายังไม่ใช้นะครับ เราเก็บไว้ก่อน เรามาดูย่านนี้ก่อน ย่านแรกเลยคือ NCV กับ Live เนี่ยนะครับ NCV คือ Non Contact Voltage Detection นะครับ ก็คือการตรวจเช็ค ว่ามีแรงดันไฟฟ้าอยู่ใน บริเวณนั้นหรือไม่ยังไงนะครับ เราไม่แน่ใจอย่างบางทีปลั๊กไฟอันนึงเนี่ย สมมุติว่า เขาไม่มี indicator ไม่มีอะไรแสดงเลยว่ามีไฟหรือไม่มีไฟอะไรประมาณนี้ แต่เราอยากรู้เราก็เปิด meter ขึ้นมา หมุนมาในย่านของ NCV จี้เข้าไปที่ตรงไหนแล้วมันขึ้นตัว S แล้วมีไฟสีแดงขึ้นมา มีเสียงรัวๆแบบนี้ ก็แสดงว่าเป็นไฟที่มีไฟฟ้าแรงดันสูงนะฮะ ถ้าขึ้น L ก็อาจจะเป็นแรงดันต่ำลงมา ในบริเวณนั้น บนโต๊ะผมเนี่ยมันมีไฟเยอะเลยทั้ง โคมไฟทั้งกล้องทั้งแท่นชาร์จอะไรมันก็จะ S ตลอดเลยติดตลอดแต่ว่าถ้าเผื่อไปที่ที่ไม่ค่อยมีมันก็จะรู้เลยนะว่าตรงไหนเป็น S ตรงไหนเป็น L นะถ้าเป็น L ก็จะขึ้นเป็นสีเขียวแบบนี้ แล้วก็ถ้าไม่มีเลยก็จะขึ้นคำว่า NCV เฉยๆแบบนี้อันนี้ไม่มีเลย ถ้าเป็นมีมาใกล้ๆเริ่มแล้วจะเป็น L แล้ว ถ้าใกล้เข้าไปก็เปลี่ยนเป็น S และสีแดง แบบนี้นะครับ ทีนี้ ต่อไปถ้าเผื่อเรากดปุ่มฟังก์ชัน กดปุ่มฟังก์ชันแล้วก็มีคำว่า Live ขึ้นแล้วพร้อมทั้งมีสีเขียวอยู่ที่แจ็คตัวนี้อันเดียวเอาใหม่นะฮะ จะมีสีเขียวก็แสดงว่าให้เราเสียบ สายโพรบที่อันนี้อันเดียวเลยเพราะว่าเราจะวัดว่าเส้นไหนเป็นเส้นไฟเพราะไฟ AC เนี่ยมันจะมีเส้นหนึ่งเป็นไฟเส้นหนึ่งเป็น ground นะครับเราจะหาว่าอันไหนเป็นไฟนะฮะเป็น live หรืออันไหนเป็น ground แล้วก็ จิ้มเข้าไปดู เอา L จิ้มเข้าไปก่อนไม่ได้เอา N นะอย่างเงี้ยนะครับสลับกันแล้วเห็นไหมฮะ Live กับ neutral สลับกันแล้วเพราะฉะนั้นเชื่อตรงนี้มากก็ไม่ได้เห็นไหมฮะ ตรงนี้เป็น มันจะขึ้นคำว่า Live เส้นนี้เป็นเส้นไฟนะฮะเส้นนี้เสียบเข้าไปแล้วไม่ขึ้นอะไร ก็เป็น neutral ฝั่งนี้เหมือนกัน อันนี้เป็น live อันนี้เป็น neutral เงียบ โอเคนะครับก็ใช้งาน2อย่างโดยการเปลี่ยนที่ปุ่มฟังก์ชันถ้าเผื่อจะใช้ NCV ก็ ให้มันขึ้นคำว่า NCV มาอย่างนี้ ถ้าจะใช้หาว่าเส้นไหนเป็นเส้นไฟก็กดฟังก์ชันให้มันขึ้นคำว่า Live แบบนี้นะครับ ต่อมาอันนี้ก็คือโวลต์กับเฮิร์ตซ์นะฮะโวลต์กับเฮิร์ตซ์นี่มันจะขึ้นพร้อมๆกันเลยยังไงเนี่ยตอนนี้มันขึ้นมาแล้วให้เราเสียบ เสียบตรงนี้เห็นไหมคู่นี้ แล้วก็สีดำเสียบตรงนี้เข้าไป สีแดงเสียบตรงนี้เข้าไป ได้สายโพรบมาแล้วเมื่อกี้นี้เดี๋ยวเอาปลั๊กไฟมาใช้บริการก่อน ตั้งย่านก่อนนะครับพอเสียบเข้าไปแล้วเราจะวัด AC เรารู้ตัวว่าเราจะวัด AC เราก็ตั้งย่านตั้งกดฟังก์ชัน ไปที่ AC นะมันจะขึ้นคำว่า AC ขึ้นมาตรงนี้ เล็กๆนะครับเดี๋ยวผมขอตั้งขาจะได้เห็นหน้าจอชัดๆนะฮะ เสร็จแล้วเราก็เอา โพรบเนี่ยไปวัดที่ AC เสียบวัด AC นี่ใจเย็นๆนะครับทำสมาธิให้ดี 233.3 โวลต์แล้วก็ ความถี่ของกระแสไฟอยู่ที่ 49.9 เฮิรตซ์ก็ไฟฟ้าบ้านเรามัน 50 เฮิรตซ์นะ แล้วหน้าจอเนี่ย ไม่ว่าคุณจะเลือกเปิดไฟหรือไม่เปิดไฟถ้าวัดแรงดันไฟที่สูงกว่า 80 โวลต์ขึ้นไปเนี่ยมันจะ เปลี่ยนเป็นหน้าจอสีส้มเอง เตือนให้เรารู้ว่าอันตรายระวังอะไรประมาณนี้นะครับ 233.3 นี่พอเอามือบังก็จะเห็นว่าเป็นสีส้มนะ เวลาถอดนะฮะสายโพรบถอดทีละเส้นนะครับย่านนี้ก็เรียบร้อย ถ้าวัดมิลลิโวลต์ ทำไมถึงแยก range แยกย่านกัน เพราะว่าถ้าวัดมิลลิโวลต์เนี่ย แรงดันมันต่ำนะถ้าไปใช้โวลต์เนี่ยมันความละเอียดมันจะ ไม่ได้นะ มันจะขึ้น overload เลยเห็นไหมฮะถ้าเผื่อ มิลลิโวลต์แต่อันนี้มัน 1.5 โวลต์ มันเกิน OL หรือ overload ขึ้นมา ถ้า อันนี้เราต้องย้ายมาที่โวลต์ แล้วก็ตั้งโหมดไว้ที่ DC อันนี้แบตเตอรี่ 1.5 โวลต์ อันนี้ยังใหม่เลยยังอยู่ในแพ็คเลย ก็จะวัดได้ 1.6 โวลต์นะครับอันนี้ ลองวัดพวก แบตเตอรี่ฐานชาร์จนะฮะฐานชาร์จพวกนี้จะเป็น 1.2 โวลต์นะแล้วก็วัดเข้าไป อันนี้ 1.1 มันหมดแล้วมันยังไม่ได้ชาร์จ 1.1 โวลต์ ลอง alkaline ใช้มาบ้างแล้ว อ๋ออันนี้ก็ยัง 1.6 โวลต์อยู่เลย ต่อมาลองวัดพวกถ่านเม็ดกระดุมนะถ่าน LR 44 อะไรพวกนี้ ได้ 1.4 โวลต์ยังพอใช้ได้นะ เพราะว่าพวกนี้จริงๆต้อง 1.5 โวลต์แต่ว่าก็ใช้ไปบ้างแล้วก็ 1.4 โวลต์หรือ เนี่ยนะครับแบตเตอรี่อย่างพวก 18650 ที่ใช้ในไฟฉายแรงสูง หรือใช้ใน ถอดมาจากโน้ตบุ๊กอะไรพวกนี้ลองวัดดูว่าเท่าไหร่ 3.7 โวลต์นะฮะแต่ วัดจริงๆควรจะได้ถ้าชาร์จเต็มๆจะได้ประมาณ 4.1 4.2 โวลต์แต่ว่า อันนี้ใช้ไปบ้างแล้วก็เหลือ 3.8 โวลต์ ก็วัดได้ตามนี้เลยนะครับสำหรับ DC ใช้ไม่ยากถ้าเป็น แรงดันในวงจรที่มันแรงดันต่ำๆเราก็ตั้งที่มิลลิโวลต์อย่างที่บอกถ้าไม่เกิน 1 โวลต์ 1.5 โวลต์อะไรขึ้นมาเราก็ตั้งแค่ เราก็ตั้งเป็นย่านมิลลิโวลต์มันจะแม่นกว่า พวกแบตเตอรี่ก็เหมือนกันนะครับแบตเตอรี่รถยนต์ แบตเตอรี่มอเตอร์ไซค์แบตเตอรี่ UPS อะไรก็ตามเราก็ใช้ย่านนี้หมดเลย หรือไฟจาก USB เราก็ใช้ตรงนี้ ย่านนี้หมด เอาต่อมาเรามาดูการวัด ย่านนี้ที่เป็นย่านที่เราจะใช้เยอะที่สุดเลย นะก็คือย่านโอห์ม ย่าน buzzer วัดความต่อเนื่องแล้วก็ไดโอด โอห์มนี่ก็คือวัดค่าความต้านทานนั่นเองดูจากพวก R พวกอะไรที่เราใช้อยู่เนี่ยนะครับ resistor ตัวนี้เราใหม่ๆเลยยังไม่ได้ผ่านการใช้งานเราอยากรู้ว่า กี่โอห์มเราอ่านสีไม่เห็นหรือว่าขี้เกียจ อ่านหรือว่าอะไรก็ตามหรือว่ากลัวไหมว่าค่ามันจะไม่ตรงกับสีนะ เราก็วัด ดูเลยเขาก็จะขึ้นมาบอกเราว่า 326.1 โอห์มนะฮะถ้าดูตามสีก็ถือว่าใกล้เคียงมากแล้ว 326 โอห์มนี่นะครับ อันนี้เราถอดมาจากในวงจรนะครับ ตัวมันจะเล็กหน่อยเนาะก็ลองดูแล้วกันว่าอันนี้เท่าไหร่ อันนี้ 993K หรือ 1 เมกนั่นเอง ทีนี้ต่อมาถ้าเราจะวัด buzzer นะหรือวัดความต่อเนื่อง เราก็กดฟังก์ชัน ให้มีรูป audio ขึ้นตรงนี้ สังเกตจะมีรูป audio เราใช้วัดความต่อเนื่องว่าสายไฟเส้นนี้ขาดไหมฟิวส์ตัวนี้ขาดไหมอะไรเงี้ยแล้วก็สมมุติว่าเป็นฟิวส์ จี้เข้าไป ถ้าขึ้นเขียวเรามีเสียงปี๊บต่อเนื่องนี้แสดงว่าต่อกัน แล้วก็ดูความต้านทานด้วยนะครับว่ากี่โอห์ม มันต้องเข้าใกล้ศูนย์นะฮะถึงจะเป็นการต่อเนื่องที่สมบูรณ์ ทีนี้ลองวัดพวกคอยนะครับ คอยพวกขดลวดต่างๆ ที่เราใช้อย่างนี้ตัวนี้เป็นคอยที่ผมใช้เวลาซ่อมแฟลตเป็น oscillator coil ใช้ในอิเล็กทรอนิกส์แฟลต แล้วก็วัดดู ขานี้จะต้อง ประมาณนี้ นี่ก็คือโหมดต่อเนื่องโหมด buzzer ต่อมาอีกโหมดหนึ่งกดฟังก์ชันอีกทีหนึ่ง จะไปที่สัญลักษณ์รูปไดโอด ไดโอดมีตั้งหลายแบบ LED นี่ก็ถือว่าเป็นไดโอดชนิดหนึ่ง ย่อมาจาก Light Emitting Diode ก็คือไดโอดเปล่งแสงนั่นเองเดี๋ยวผมจะลองวัด แบบ LED 3 ขาแบบนี้ก็คือมันจะมี 2 สีในตัวเดียวกันเหมือนกับมีไดโอด 2 ตัว อยู่ใน ตัวเดียวกัน การวัดไดโอดนะครับก็คือ ตัวนี้จะเป็นขากราวขา ลบนี่ขาบวกวัดแล้วมีไฟติดด้วยเห็นไหมจะได้ประมาณ 1.7 แบบนี้ข้างหนึ่งถ้าถูกขั้วมันนะ แล้วลองกลับขั้วอีกทีหนึ่ง กลับขั้วอีกทีหนึ่งจะต้อง ไม่ขึ้นนะจะต้องไม่ขึ้น อย่างนี้ถือว่าถูกต้องนะครับ ถึงเป็นไดโอดธรรมดาก็อย่างเงี้ยวัดอย่างเงี้ยนะครับ ข้างหนึ่งจะขึ้น 1.6 1.7 1.5 อะไรก็ประมาณนี้ แต่อีกข้างหนึ่งก็จะไม่ขึ้นเลย พอวัดอันนี้เหมือนกัน สมมติว่าคนละตัวกัน อันนี้ผิดข้างอยู่ไม่ขึ้น พอ ถูกต้องแล้วนะ อันนี้ถูกต้องเป็น 1.8 ค่าต่างกันนะ เพราะว่าตัวนี้เป็นสีเขียวนะ เดี๋ยวลองดู มืดๆนิดนึง เดี๋ยวผมวัด ในที่มืดๆ ตัวนี้จะเป็นสีเขียวเห็นไหมฮะ เป็นแสงสีเขียว ข้างนี้เป็นแสงสีแดง ก็คือเป็นไดโอดที่ 2 สีในตัวเดียวกัน แล้วก็ให้ค่าที่ไม่เท่ากัน สีแดงนี้ได้ 1.7 กว่า สีเขียวนี่ได้ 1.8 กว่า ต่อไปอีกย่านหนึ่งเป็นย่านวัด capacitor หรือวัด C วัดคอนเดนเซอร์นั่นเอง ก็เราลองใช้ตัวที่ เป็นอิเล็กโทรไลต์ก่อนอิเล็กโทรไลต์ตัวนี้ค่าเขาเนี่ยคือ 1,000 ไมโครฟารัดเราอยากรู้ว่ามันยืดค่ามันหดค่าไปมากน้อยแค่ไหน เราก็มาวัดดู ถ้าค่าเยอะมันจะ ต้องใช้เวลาในการส่งประจุเข้าไปไว้ในกระป๋องเนี่ยสักแป๊บหนึ่ง ก็ได้ 904 905 ไมโครฟารัดค่าที่บอกไว้ข้างๆคือ 1,000 วงจรไม่ sensitive มากใช้ได้อยู่นะแต่ถ้าเป็นวงจรที่ละเอียดอ่อนหน่อย ถือว่าผิดพลาดขนาดนี้ก็ควรเปลี่ยนละควรหาตัวอื่นมาใช้ละ ลองมาวัด C ที่ค่าต่ำๆตัวนี้ดูนะครับ ตัวนี้เป็น C ค่าต่ำนะครับ 2.8 นาโนฟารัด ค่าจริงๆตามตัวเครื่องตามตัวเขาเนี่ยคือ 27 นะ2750 คือประมาณ 2.7 ต้องได้ประมาณ 2750 นะแต่นี้ได้ 2829 ก็ประมาณนี้ถือว่าใกล้เคียงครับสำหรับระดับนาโนฟารัด ต่อมาถ้าวัดอุณหภูมิก็จะให้เราเสียบสายโพรบที่นี่แต่ว่าไม่ได้ใช้สายโพรบเส้นนี้แล้วสิ ต้องใช้ เส้นที่เขาแถมมาให้นี่ วัดเป็นได้ทั้ง C ทั้ง F เลย ทั้งเซลเซียสแล้วก็ฟาเรนไฮต์นะครับ อ้าวแล้วก็เอาโพรบเสียบตามที่เขาระบุไว้เมื่อกี้นี้ไฟเขียวขึ้นตรงนี้เราก็เสียบตรงนี้ ต้องเสียบ2เส้นปลายที่เป็นปลายเซ็นเซอร์เนี่ย temperature sensor เนี่ยมีเส้นเดียว รู้แล้วล่ะตอนนี้ว่าอุณหภูมิห้องบนโต๊ะเนี่ยตอนนี้ประมาณ31องศาเซลเซียสหรือ86องศา F ทีนี้ถ้าเราอยากดูอุณหภูมิปลายหัวแร้งของเรา แล้วก็ปลายหัวแร้งเนี่ย แตะไว้เลย ก็จะขึ้นเรื่อยๆแล้ว นี่ผมเพิ่งเริ่มเปิดหัวแร้งนะครับแล้วก็เขาจะขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆ ก็วัดขึ้นมาได้เรื่อยๆแบบนี้100กว่าแล้วเห็นไหมอันนี้ก็พอละเดี๋ยวจะเสียเวลาแล้วก็ต้องใช้สายโพรบของเขา เฉพาะที่แถมมาอย่าทำหายแล้วกันฮะหาซื้อก็พอมีฮะแต่ว่ามันไม่ง่ายเหมือนสายโพรบทั่วๆไปละต่อมาแอมก็คือวัดกระแส ตรงนี้เป็นไมโครแอมถ้าไมโครแอมเนี่ยค่อยเราเสียบคู่นี้ไมโครแอมมันจะหาที่วัดยากหน่อยเป็นมิลลิแอมก็คู่นี้เหมือนกัน พอเป็นแอมก็คืออันนี้เลย อ่ะเอามิลลิแอมก่อนมิลลิแอมอยากรู้ว่าอุปกรณ์ตัวนี้มันกินกระแสเท่าไหร่เดี๋ยวผมจะวัดจริงๆให้ดูเลยแอมนี่คือการต่ออนุกรมกับวงจรไม่ใช่ต่อขนานวัดมิลลิแอมวัดมิลลิแอมผมก็จะเสียบตรงนี้ ปึ๊บเข้าไปสายดำสายคอมนี่ก็เสียเข้านี้ แล้วก็เอาเส้นใดเส้นหนึ่งก็ได้นะฮะ เส้นสีเขียวนี่เป็นไฟลบนะครับไฟลบมาจาก power supply วงจรของกล้องตัวนี้ใช้ 6 โวลต์นะฮะใช้ 6 โวลต์ผมก็จะตั้ง power supply เอาไว้ที่ย่าน 6 โวลต์แต่ว่าจะดูว่ามันกินกระแสเท่าไหร่มันกินกระแสผิดปกติไหมขั้วบวกเนี่ยผมก็จะมา หนีบเข้ากับสาย meter สาย meter จะมีดำแดงอยู่อย่างนี้นะแล้วก็เสียบหนีบเข้าไปผมจะหนีบไปเข้าไปที่ดำก็ได้ แล้วผมก็จะเอาอันนี้มาแตะที่ จะเห็นว่าตอนนี้กระแสยังไม่ขึ้นเลยเป็นศูนย์อยู่อันนี้ผมจะลองให้กล้องได้ทำงานนะฮะ ลองให้วงจรกล้องนี้วงโมดูลนี้ได้ทำงาน กดชัตเตอร์ พอแตะเข้าไปแล้วเห็นไหมฮะมันจะขึ้นมา ปึ๊บ 57.8 มิลลิแอม พอกดชัตเตอร์ค้างไว้นี่กดชัตเตอร์ B นะฮะ จะเปิดค้างไว้ก็จะกินสูงสุดเนี่ยประมาณ 57.4 มิลลิแอม นิดเดียวเอง ในโหมดไมโครแอมโหมดมิลลิแอมเนี่ย ถ้าเป็น DC เขาจะไม่วัดเฮิร์ตซ์ให้นะครับแต่ถ้าเราเปลี่ยนเป็น AC เมื่อไหร่ เขาจะมี บอก เฮิร์ตซ์บอกความถี่มาให้ด้วย3หลักเลยก็เป็นหน่วยระดับ K เฮิร์ตซ์เลยก็ถือว่าให้ความคุ้มค่าตรงนี้มากไม่มี ฟังก์ชันไม่มี รายละเอียดอะไรที่จะต้อง จดจำอะไรมากนะครับการใช้งานเพราะว่ามันเป็น auto range auto range ก็คือเราเลือก โหมดเลือกกลุ่มของโวลต์กลุ่มของเฮิร์ตซ์กลุ่มของอะไรต่างๆแล้วทีนี้เขาจะไปที่ auto ให้เองอย่างเช่นวัดค่า R เนี่ยเขาจะวัดเป็นเมกเป็น K เป็น อะไรให้เราเองเลยในขณะที่ถ้าเป็นไม่ใช่ auto range เนี่ยเราต้องเลือกเลยว่าเอาย่าน ไม่เกินโอห์มไม่เกิน K ไม่เกินเมกอะไรเงี้ยนะครับแต่อันนี้เป็น auto เลยก็จะวัดให้เราหมดตามนี้เลยตั้งผิดไม่ต้องกลัวผิดย่านเขาก็ ไม่พังสมมติว่าเราจะวัด AC เราไปตั้งเป็น DC อะไรอย่างเงี้ยนะครับอย่างตอนนี้ power supply ตัวนี้ ตัวที่ผมใช้เลี้ยงวงจรกล้องชุดนี้เนี่ยมากี่โวลต์เดี๋ยวเราก็ลองวัดดูนะครับ 5.8 โวลต์ทีนี้ถ้าเราวัดผิดขั้วในที่ถูกต้องคือสายสีแดงนี่คือขั้วบวก สายสีดำนี่คือขั้วลบ อันนี้ผมผิดขั้วอยู่มันก็จะขึ้นเครื่องหมายลบตรงนี้ข้างหน้ามาแต่ที่พอผมสลับมาถูกขั้วแล้ว นะเอาบวกเข้าบวกลบเข้าลบแบบนี้ เขาก็จะขึ้นค่าเดิมมาให้นั่นแหละแต่ไม่มีเครื่องหมาย ลบตรงนี้มาให้ ใช้ตามบ้านแหละเหมาะตัวนี้เพราะว่าตัวมันใหญ่ใช้งานช่างแบบกึ่งอาชีพ หรืออย่างผมเนี่ยใช้เป็นอาชีพเลยก็ใช้ได้ ก็ใช้ ตัวนี้ด้วยของเขาตัวนี้ผมเคยรีวิวไปแล้วนะฮะ habotest HT206D เนี่ย เดี๋ยวใส่ลิงก์ไว้ให้ถ้าสนใจตัวนี้ก็ใช้ดีเหมือนกัน แต่ว่าการวัดเนี่ยบางทีไม่ตอบสนองไม่เร็วเท่าแบบนี้ก็เลย ความวัตถุประสงค์ในการใช้งานมันผิดกันนะฮะก็เลย ต้องเอาตัวนี้มาราคาที่ซื้อมาก็ประมาณ600กว่าบาทรวมค่าส่งค่าอะไรแล้วก็ไม่แพงนะครับถือว่าคุ้มค่ามากสมัยก่อนจะใช้ digital หรืออย่าว่าแต่ digital เลยแค่ meter เข็มตัวเดียวนี่ก็โอ้โหแพงกว่านี้เยอะมากมายแล้ว ในคุณภาพ ที่เชื่อถือได้พอสมควรเลยเหมาะสำหรับใช้งานเป็น Home Appliance ใช้งานในบ้านในอะไรทั่วนี้ทั่วๆไปใช้ได้ครบครอบคลุมแล้วแก้ปัญหางานทั่วๆไปได้วัด C วัดโวลต์วัด R วัดอะไรได้หมดเลยนะลูกเล่นก็จะมีกดไฟ backlight ติดกดไฟค้าง LED ติด นะกดไฟค้างอีกที LED ดับถ้ากดไม่ค้างทีเดียวไฟ backlight ก็จะดับวิธีการระวังก็คืออย่าให้มันตกแล้วก็ถ้าเผื่อเราลืม off 15 นาทีมันก็จะ off ให้เองเขามีเคสให้ใส่เราก็ใส่เคสไว้นะครับ ด้านหลังนี่ นะก็ออกแบบมาดีเหมือนกันเก็บได้ทั้ง2เส้นเลยดำแดงตรงนี้ใช้แขวน กรณีที่เราติดกับบอร์ดเครื่องมือสำหรับแขวนเนี่ยเดี๋ยวผมว่าจะทำแบบ แขวนไว้เหมือนกันเพราะตัวนี้จะไม่ค่อยได้เอาไปไหนล่ะลองศึกษากันดูนะครับเอาไปใช้กันดูใช้ไม่ยากครอบคลุมทุกอย่างแล้วขอบคุณที่รับชมนะครับ รบกวนช่วยกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับจากร้าน Fix Camera สวัสดีครับ